แข ฟ้าเกื้อล้น เล่านาทีเป็นความหวังของหมู่บ้าน เผยประสบการณ์ประทับใจก่อนออกรางวัล ได้รู้เรื่องที่ไม่เคยรู้มาก่อน วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัศมีแข ฟ้าเกื้อล้นเล่าประสบการณ์ได้เป็นความหวังของหมู่บ้าน เป็นตัวแทนหมุนเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลในการออกหวยงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รู้ขั้นตอนที่ไม่เคยรู้มาก่อน รัศมีแขการันตี การออกรางวัลโปร่งใสจริง ได้ตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลด้วยตาตัวเอง ตั้งใจมากวันนี้บอกเลย ประสบการณ์ความหวังหมู่บ้านที่ทำให้ตื่นเต้นสุดๆ และประทับใจที่สุดคือการได้ตรวจเช็คอุปกรณ์ก่อนออกรางวัลที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อน กราบขอบพระคุณคลอสลากกินแบ่งรัฐบาล มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเป็นระบบและมาตรฐาน มีการตรวจสอบทุกขั้นตอน มีความโปร่งใส และขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ความโปร่งใสใสกว่าผิวแข ก็สลากกินแบ่งรัฐบาล วิถีคิงคอง